สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ แล้ววันนี้ก็กลับมาอยู่กันใน oporcony Simulator นะคะ โอ้โห ไม่ได้มาเล่นนานเลยนะคะ แล้วก็ช่วงนี้นะคะ ถ้ามีน้องๆหรือว่าเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่กำลัง โอ้ยพี่ช่วงนี้คือเรียนหนักการบ้านเยอะนะคะ ปอขอส่งกำลังใจไปให้ทุกคนเลยนะคะ สู้ๆนะ วันนี้นะคะ ปอจะมาเล่นตามอีโมจินะคะ อี พี ที่ หก แล้วนะคะผมไหนใครเนี่ยที่ยังไม่ได้ไปดู อี พี ที่ ห้า นะคะ อย่าลืมไปดูกันนะจ๊ะ และอันนี้เลยนะคะคือคนที่ถูกเลือกนะคะให้มาอยู่ใน
Yeah.
อี พี ที่ หก ของเรานะคะ อันแรกนะคะคือองุ่นนะคะก็คือเป็นสีม่วงนะคะ ส่วนอันที่สองนะคะคือสตรอเบอรี่นะคะก็คือเป็นสีแดงนะคะ และก็อันที่สามนะคะคือน้ำแข็งนะจ๊ะ และอันที่สี่คือส้มค่ะก็คือเป็นสีส้มเลยนะคะ แล้วก็อันที่ห้าเนี่ยมันคือช็อกโกแลตใช่ไหมคะ อันนี้เนี่ยถามว่ายากไหมมันไม่น่าจะยากเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าแต่ละคนที่อยู่ใน mod ของโอปอโคนี่นะคะ ก็มีตัวละครเนี่ยที่ไว้สีผมนะคะ หลากสีค่อนข้างเยอะเลยนะคะ สวัสดีจ้า เดี๋ยวนะ นี่พวกเธอทำไมถึงมายืนจับกลุ่มตรงนี้ล่ะคะ คิดถึงฉันไหมหืมฉันเนี่ยไม่ได้มาเยี่ยมพวกเธอนานๆเลยนะเนี่ยไม่รู้นะคะว่าตอนนี้นะคะใครที่ยังเล่น mod oporcony อยู่นะคะ ก็ขอเสียงหน่อยนะคะ ดูสิเข้ามากี่ทีนะคะ ก็ยังคงความสวยแล้วก็แตกต่างมากๆเลยนะคะ ปอชอบสิ่งที่น้องเลมิโกะเนี่ยสร้างมามากๆเลยนะคะ โอ้โห ดูสิ สีสันนี่คือสวยสวยเลยนะคะ ไหนมีใครคิดถึงน้องเลมิโกะบ้างคะ อย่าลืมเมนนะคะ บอกปอด้วยนะคะ เผื่อว่าน้องเลมิโกะเนี่ยจะเข้ามาอ่านกันนะ นั่นไง มาถึงก็เจอเธอเลยนะเนี่ย ฮ่าฮ่า วันนี้เธอคืออางุ่นของฉันนะคะ เรามาคุยกันดีกว่า
Ugh. My uniform doesn't fit.
ต้องการอะไรหรอ คะ
I want to get oh.
โอ้โห คนนี้คือโคโคนะนี่เองนะคะเนี่ย ก็คือนางเนี่ยต้องการให้เรานะคะ ไปตัดเสื้อผ้าให้เขานะคะ เฮ้ย เหนื่อยอีกแล้วใช่ไหมเรา ไม่เป็นไรค่ะ ยอมเหนื่อยนะคะ ดูดิปอชอบสีสันของมอดนี้มากๆเลยนะ มันสวยสวยนะคะ อันดับแรกเลยคือเราต้องเข้ามาในห้องนี้นะคะ เข้ามาหาผู้ชายคนนี้เลยหุยหน้าตาเขาดูเปลี่ยนไปนะคะ
Oh,
I'm sorry.
เออคือ
Wait.
ผมต้องการกินน้ำนะครับ
Uh, huh?
อ๋อ ก็นายคอแห้งใช่ไหมล่ะเพื่อน ได้เลย เดี๋ยวฉันจะจัดให้นายเลยนะคะ ก็คือเราต้องวิ่งมากดน้ำให้เขากินนะคะทุกคนหวัดดีหวัดดี คิดถึงพวกนายจังเลยนะฮึไม่ได้เข้ามาหาตั้งนานเลยนะสิ ฮะ ใครอะ
Is someone there?
ใครอยู่ในหน้าจออื้อไม่ฟังเธอบ่นหรอกบอกก่อน ตู้กดน้ำนะคะผมอยู่ตรงนี้เลยนะคะ นี่เลย ก็คือน้ำที่นี่นะคะเขาก็ขายหนึ่งเหรียญนะคะ ต่อกระป๋องเลยนะคะ ถือว่าเป็นราคาที่เหมาะสำหรับนักเรียนมากๆเลยนะคะผม เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ นี่เธอมาได้ยังไงเนี่ยเฮ้ฉันได้ข่าวว่าเธอไม่ใช่คนนี่นะ นี่นายเอามาให้แล้วนะเพื่อน เรียบร้อยครับผมทำการส่ง quest เลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเขาเนี่ยจะให้เสื้อกับเรานะคะหนึ่งชุดค่ะทุกคน เร็ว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 ฉันรอนายอยู่ นี่ไงได้มาแล้ว โอ้ย ตัวเบลเลอร์เลยนะคะ นี่ค่ะ โอปอโคนี่กำลังฝึกเย็บผ้าอยู่นะคะ นี่เราได้เสื้อผ้ามาแล้วค่ะ แล้วก็นำมาให้นางเลยนะคะ นี่เอามาให้แล้วค่ะ
No way! This uniform is tailored to
คือเขาแบบดูดีใจมากๆเลยนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวปอขอขึ้นมาเข้าชมรมวาดรูปก่อนดีกว่า เพราะว่าเราเนี่ยขี้เกียจที่จะอาบน้ำบ่อยๆนะคะ เพราะว่ายังไงแล้วเนี่ยตัวของเรานะคะ ก็คงจะต้องเลอะนะจ๊ะ ใช่ไหม นี่ แล้วนี่นายมายืนทำอะไรเนี่ยฮึอย่ามายุ่มย่ามแถวนี้นะจ๊ะ เออ ไปไปไปถอยไป ถอยไป
Oh,
เออฉันจะมาขออยู่ด้วยคนนะคะสุดหล่อ
joining us?
แล้วก็เข้าไปเลยค่ะ นี่เป็นไง สวยเป๊ะปังอลังการ ในเวลาที่ฉันเนี่ยจะต้องออกโรงแล้วนะคะ เดี๋ยวปอจะเข้ามาเอาอุปกรณ์ก่อนแล้วกันนะคะ นี่เลยค่ะ ทุกคนอุปกรณ์ของโอปอโคนี่นะคะ เจ้าองุ่น แล้วก็ให้เขานะคะ ตามเรามาเลยนะ นี่ ตามฉันมาเลยนะจ๊ะเพื่อนสาว ดูสิโคโคนะกำลังโดนเราหลอกนะคะ มามะมามะ มาเลยมาเลย อึ๊บ แล้วก็ทำการ เออ เรียบร้อยทุกคน <laughs> เราได้องุ่นมาแล้วนะคะ ต่อไปคือสตรอเบอรี่นะคะ เราต้องไปหาคนที่ โอ้โห นี่ไง พูดปุ๊บเจอปั๊บเลยนะ สาวคนนี้เลยนะคะ เหมือนเขาจะอยู่ในชมรมดนตรีเลยนะคะ เอ้า เดี๋ยวนะ ก็คือเราทำ quest ให้เขาไม่ได้หรอ นี่ อย่าบอกนะว่าเธอเนี่ยไม่ชอบให้ฉันตัวเลอะสีแดงน่ะ อ๋อ ปอรู้แล้ว ซึ่งมันก็เป็นผลเหมือนกันนะคะ อืม เซ็งชะมัดเลย ก็คือเราต้องถอดเสื้อผ้านะคะ แล้วก็ต้องไปหานางใหม่นะคะทุกคน โอ้โห หรือว่าเราจะเปลี่ยนจากผู้หญิงเป็นผู้ชายดีไหมคะ เพราะว่าคนนี้เนี่ยก็คือมีสีผมนะคะที่เป็นสีแดงเหมือนกันนะ อืม งั้นเดี๋ยวปอขอเอาเป็นผู้ชาย แล้วกันนะ
I have to write how this is really?
คะทุกคน เพราะว่าเราเนี่ยอยากจะเปลี่ยนบ้างนะคะ
Oh my god.
มาจ้า วันนี้นายจะเป็นสตรอเบอรี่ของฉัน มามาตามมาเลย มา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 นี่มานี่มานี่ นายจะต้องอยู่ในห้องนี้ เออ เรียบร้อยทุกคน ฮ่าฮ่า สตรอเบอรี่ของฉันนะคะ และก็สีต่อไปนะคะ คือสีฟ้านะคะเฮ้ยอย่านะ อย่านะ อย่านะ เราต้องหลบสายตาคนอื่นด้วยนะคะทุกคน เฮ้ย มีคนเจอแล้วเหรอ ไม่นะ อย่าพึ่งนะ นี่เห็นไหมเอ่ย มีคนโทรแจ้งความแล้วนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวปอจะลองหยุดเวลาดูนะคะ เพื่อ <coughs> โกงค่ะทุกคน เอ่อ เราจะทำให้เวลามันหยุดเดินนะคะ โอเค ทีนี้เวลาก็ไม่เดินแล้วนะคะ เป็นไงขี้โกงปะ จริง ขี้โกงจังเลยนะเนี่ยเรา คนนี้เนี่ยมีสีผมที่คล้ายๆกับอีโมจิเลยนะ เป็นสีฟ้าๆออกน้ำเงินหน่อยๆนะคะ นั่นแหละค่ะ เราขอเลือกเป็นคนนี้แล้วกันนะคะ
I have to write a report. How am I supposed This is really?
สุดสวยคิดถึงใช่ไหมจ๊ะ
You have
มาม่ามา ม่ามานี่เร็ว
Oh my.
วันนี้คือถึงเวลาของเธอแล้วนะคะ ตามมาเลยจ้า เดี๋ยวปอจะให้เขานะคะ ตามมาในห้องนี้เลยค่ะ โอ้โห ห้องนี้นะคะ คือเป็นห้องประจำของตัวเราเลยนะคือ นี่นะ นี่นะ ฮ่าฮ่าโอเคค่ะ เราได้น้องน้ำแข็งมาแล้วนะคะ แล้วก็สีต่อไปนะคะ คือสีส้มนะคะ เราได้สีส้มมาแล้ว อืม ด้วยความรวดเร็วเลยนะคะ เอ้ย สภานักเรียน ปิดประตูก่อน <laughs> น่ากลัวจังเลย สีสุดท้ายนะคะคือสีน้ำตาลค่ะ น้ำตาลเนี่ยน่าจะหาได้ไม่ยากเท่าไหร่นะคะทุกคน น้ำตาลน้ำตาลเหรอ ว้าย มีคนเจอแล้ว คนนี้เลยนะคะ คือน้องช็อกโกแลตของ เรานะคะ
I have to write a report about one of Japan's first emperors, but there's almost no.
สีผม คือแบบใช่ เลยอะคือสีน้ำตาลเลยนะคะ
How am I? This is.
โอเคค่ะ ก็คือว่าเธอคนนี้นะคะต้องการหนังสืออีกแล้วนะคะ อุ้ยปอชอบอะ ชอบรูปโปรไฟล์ของนางอะ นางทำท่าแบบนี้เว้ย อย่านะ เออ หรือเปล่าทำการส่ง
Really?
quest เลยนะคะ
Oh my god.
เพื่อความรวดเร็ว
I'm so.
เรียบร้อย เธอคือคนสุดท้ายของฉันแล้วนะเพื่อน เราขอเลือกเป็นห้องนี้เลยค่ะ นี่นะคะ แล้วก็สวบเลยค่ะ เป็นไง น้องช็อกโกแลตของเรา ผู้ชายคนนี้คือหล่ออ่ะ ดูสิ เอาจริงๆนะ หล่อกว่ารุ่นพี่อีกนะคะทุกคน ดูดิ เอาละค่ะ ก็เป็นยังไงบ้างคะสำหรับการมาเล่นตามอิโมจินะคะ อี พี ที่ หก แล้วนะคะ ก็ฝากด้วยนะคะ ส่วน อี พี ต่อไปนะคะ ก็อย่าลืมมาคอมเมนต์นะคะ ให้ปอกันเยอะเลยนะคะ แล้วก็ปอเนี่ยจะไปสุ่มเล่นตามให้แล้วกันนะคะ วันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ แล้วเจอกันนะจ๊ะ บ๊ายบาย ดูคลิปปอจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะทุกคน